แนนเป็นคนสวยนะสำหรับพี่อะไรเงี้ยแล้วก็
รอ
ตอนโชว์ final อ่ะมันดีมากจริง
นั่นไงว่าแล้วว่าต้องพูดอะไรนี้
แล้วพี่ว่า จาก week 1ถึง week เนี้ยมันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ขาดอย่างเดียว ขาดอย่างจริงๆแต่ก็พี่ว่า week นี้เป็น week ที่เติมได้เยอะอะไรเงี้ยความมั่นใจแล้วก็ ความเป็นแนนที่มันมีเสน่ห์มากๆอ่ะ อย่างที่ครูบอกว่าเราเซ็กซี่ได้เราก็เซ็กซี่ได้จริงๆ ผู้ชายทุกคนก็น่าจะเห็นด้วยกับการที่แนนเซ็กซี่แล้วมันก็ขึ้นอ่ะ ชอบ สวย เก่งมากสู้ๆ
ค่ะ
ก็ดีใจที่ไม่เห็นพี่แนนทำหน้าเสียทรงมาสักพักหนึ่งละ จริงๆนะเพราะว่าถ้าเครียดนิดนึงก็จะออกคิ้วอะไรแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นว่าคิ้วขมวดหรือแบบอะไรยังไง ดีมากที่มั่นใจเพราะว่าก็เหมือนกันชอบวันที่ audition เอ้ย final audition จริงๆนะเป็นแบบเป็นวันที่แบบขึ้นไปแล้วแบบ
แล้วก็มาแรปกันอย่างต่อเนื่องนะ
ใช่อ่ะซึ่งพี่แนนมีตรงนั้นอยู่แล้วอะเอาออกมาใช้
เอาออกมา ยังไม่ออกมาโอเค
สู้ๆ
Thank you
ก็ ปีนี้พี่แนนเปลี่ยนไปมาก
เอาไป
แบบความมั่นใจเยอะขึ้นมากเลยเห็นซ้อมในห้องน้ำมันก็แบบเอ้ยสุดยอดพรุ่งนี้สู้ๆนะคะ
จ้ะ นะ จ้า
มั่นใจ
Thank you นี่คืออะไรโป้ง
แต่สวยอยู่แล้ว
อ๋อ
มั่นใจเลยแค่ความมั่นใจแค่นั้นเอง ถ้าคีปตรงนั้นได้ มันจะเป็นแบบว่าอะไรที่โชว์ได้แบบเซ็กซี่มากเลยนะคือบนเวทีเป็นอะไรที่สวยที่สุด จริงๆมั่นใจแค่นั้นแหละพวกนี้ทำได้
Thank you
สู้ๆ
โค้ช
ทำได้
แกกับฉันร่วมกัน เราเป็นโค้ชนาง
โค้ชทั้งหลายโค้ชทั้งหลาย
สามคนเลยดีกว่า อ๋อ
เอาพูดแยกนิดนึงค่ะ
ไม่แต่เดี๋ยวฉันจะบอกก่อนว่าแนนอะมีพัฒนาการนะตั้งแต่แบบแรกที่แกแบบนอยๆอะไรเงี้ยแต่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัด
แนนสวย
แต่วีคเนี้ยฉันรู้สึกว่าแกแบบเริ่มจะแบบ อย่างเงี้ย เขาเรียกว่า
รู้สิ
เฮ้ยเออ
ขึ้นจากน้ำ
เออเหมือนแบบชัดขึ้นชัดว่าแบบเฮ้ยแกทำได้มากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนตอนแรกเหมือนแบบ เออดีแล้วแต่แบบ
ขึ้นแล้วนี่
มันก็ยังไม่สุดอะแต่จะสุดแล้ววีคเนี้ยถ้าแบบแกแบบมั่นใจมากๆเลยกว่านี้นิดนึง อย่าติดตรงที่แบบเหมือนจะทำได้แล้วแต่แบบเฮ้ยคนดูอายจังอะไรเงี้ย แกต้องไม่แคร์แล้วเว้ยตอนเนี้ย
เออ no care
คือแกทำได้แบบได้มากอะได้ feel มากกับในห้องน้ำหรือว่าเราอยู่กับฉันสองคนอย่างเงี้ย
เออสองคนเลย
แกมามากเกินร้อยมากอย่างเงี้ย
มา
ฉันรู้สึกดีที่แบบ คือมันอย่างบางคนเราบอกอะไรอย่างหงหยกเนี่ยบอกมันฟังแต่มันก็ไม่ทำไม่ค่อยทำมันทำไม่ค่อยได้ไงแต่อย่างไอแนนอะ
มันทำเหอะ
อย่างไอแนนเราฟังเราบอกมันแล้วแบบเฮ้ย
มันทำได้
บอกให้ดูเต้ยเป็นตัวอย่างเงี้ยเอ้ยมาเต็มเลยอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงเซ็กซี่
อืม มันเซ็กซี่เหรอ
flirt เต้ย flirt
นี่ไง
ก็
ไม่เป็นเหอะ
ฉันรู้สึกว่า week นี้แกแบบ ไม่เขินเลยอะที่แกจะทำเซ็กซี่อะ
ใช่ดีขึ้นมาก
แล้วก็ ที่แกกับฉันไม่นั่งติวแล้วก็ lip sync ข้างนอกกันอะ แกก็ทำได้ตามที่หน้าฉันทำหมดทุกอย่าง
ก๊อปปี้
คือตอนนี้ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วแนนแค่พกความมั่นใจไปแค่นั้นเลย
เก่ง
ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องเต้น step ไหนหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยคือถ้าสมมุติว่ามันจะหลุดหรือมันจะอะไรเงี้ยไม่เป็นไรถ้าแบบถ้า inner แกยังคงแบบ เซ็กซี่อยู่ยังคงมั่นใจอยู่อะยังไงต้องดูดีแน่ๆเพราะแกแบบแกดูดีมากเวลาแกเต้นหรือว่าแกมั่นใจอะแกดูดีมากจริงๆอยู่ดีอยู่ที่แกทำหน้าแบบ อย่างเงี้ยแบบเอาอีกแล้วหน้าเสียทรงนะ
ไม่มีอะไร
อย่างเงี้ยขอร้องเหอะไม่ชอบจริงๆเป็นแนนที่แบบ
ไม่ยากหรอก
ไม่ยากหรอก
ไม่ยาก
เป็นแนนที่แบบมั่นใจดีกว่า
ค่ะก็ไม่มีอะไรจะพูดกับแนนมากก็ไม่มีอะไรห่วงเพราะแนนเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าแนนทำได้ขอให้มั่นใจ แล้วก็เรื่องรายละเอียดอะไรมากก็ปกติก็คุยกันอยู่แล้วไม่อยากจะบอกอะไรมากบอกว่ารักแนนนะสู้ๆ
Thank you จ้า เอารวม
ก็ อะไรเงี้ย ก็พี่แนนทำได้อยู่แล้วก็เอาความมั่นใจที่ซ้อมกันในห้องน้ำ เรารู้กัน นั่นแหละ เอาอย่างนั้นอ่ะ เอาแบบหมุนหัวอย่างเงี้ย
อยากให้มั่นใจ มากๆชอบแบบเวลามั่นใจแล้วแบบเกิดอะวิกนี้เกิด
วิกอื่น
ไม่วิกนี้เกิดมากวิกอื่นก็เกิด
เอาผมเคส
เกิดแบบเซ็กซี่ไงวิกเนี้ย
สู้ๆจ้า รักแล้ว
ชอบแนน week นี้มาก
เอาเหรอ
week อื่นไม่ชอบเลย
อ๋อชอบแต่ว่า week นี้ชอบมากขึ้นคือ week อื่นมันจะเป็นแบบ เดี๋ยวนี้มันเซ็กซี่แบบชอบดูอ่ะ ดูแล้วมันแบบ ดูแล้วมันแบบได้อารมณ์ดีแบบอะไรแบบ
เฮ้ยอารมณ์อะไรพี่
ก็คือแบบมันได้อินแบบ
ได้ feel
ได้คือแบบมัน
ปกติ
ได้ ออกอารมณ์แบบเซ็กซี่อ่ะดีแต่ว่าแนนทำได้มากกว่าอีกอ่ะ มากกว่านี้อีกรู้สึกว่าแบบยังได้อีกอ่ะแต่แค่นี้ก็ดีมาก
เห็นมากกว่านี้
เก่งมากพรุ่งนี้ทำให้เต็มที่
เห็นโชว์ที่ Sexy lady ก็ อยากจะให้กำลังใจครับสู้ๆพี่แนนเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปมากก็ยังจากแบบปวดฟันอะไรเงี้ย มาแบบเซ็กซี่แบบ เปลี่ยนได้ ก็แบบ
ท่ายังไง
ปวดฟัน ทำก็สู้ๆก็เป็น buddy ก็ อยู่แล้วทำอะไร
เค้กดีมากเปิดตู้เย็นมา V11 V11 เยอะดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับก็สู้ๆครับ
คือเขียนผิด
เขียนผิดจะเขียนกินเอง โอเคเอาพี่เบนซ์
ครับ ก็สำหรับแนนนะ พี่เคยคุยกับเทมไว้นานแล้วบอกว่าในบรรดาผู้หญิงเนี่ยมีแนนคนหนึ่งเนี่ยที่ เหมือนกับว่ามีเส้นอะไรมันกั้นตัวเองไว้อยู่ คือถ้าคือคุยกับเทมอะว่าถ้าแบบเส้นนี้มันไม่มีอะแนนจะเป็นคนที่ปล่อยออกมาได้อะไรอีกเยอะมาก เจ๋งมากใช่ นี่คือความคิดเห็นจะตรงกันมาก แล้วแบบแล้วจริงนะ คือตอนนี้มันเส้นมันเริ่มเลือนแล้วแหละ แต่มันก็พี่เชื่อว่ามันยังไม่ได้เลือนหมด แต่อยากให้พรุ่งนี้มันทำให้มันหายไปเลยได้ไหม มันจะได้แบบปั้งออกมาแล้ว ว้าว พูดอีกทีเอ๊ะเพลงอะไรวะพี่ลืม
ไม่ยากหรอก
อย่างนี้ไม่ยากแบบเอาเต็มที่ไปเลยครับ
พูดอีกทีมันเน่ๆตอนนั้นใช่ป่ะพูดอีกที
นั่นแหละแนนเป็นคนเก่งครับจริง ๆ มั่นใจไม่ว่าจะเรื่องแบบเสียงไม่ต้องกลัวเพี้ยนหรอก พี่ดูตลอดแบบกลัวแนนกลัวมันจะเพี้ยนกลัวมันจะอะไร มั่นใจตัวเองวันหนึ่งมันจะไม่เพี้ยน อย่าเพี้ยนอย่างพี่อย่าเพี้ยนสมองอย่างพี่ <laughs> โอเคครับตั้งใจครับพรุ่งนี้สู้ๆ
เดี๋ยวยัง นี่เขารวมทีมกันปะ
รวมหมดเลย
รวมทีมงั้นมานี่
พี่จะพูด เฮ้ยพี่เหินยังไง
เร็ว
มันรวมก็เหมือนกัน
เลิกเวิร์นแล้วนะ
ก็วีนี้แนนทำดีนะแบบทั้งที่โชว์แนนต้องคิดเองอะแบบพลาดโอ๊ย พลาด มาแรงวันอะ
น้ำเสีย
ใช่อารมณ์เสีย ทั้งที่แบบว่า อ๋อทั้งที่แบบว่าถ้าเต้นต้องคิดเองอะไรอย่างเงี้ยแนนก็ทำออกมาได้ดีที่เมื่อวาน วันนี้เราเห็นแนน run through ก็แบบ เจ๋งอะคิดเองได้ถ้าแบบ เป็นพี่คิดไม่ได้ ก็อยากให้ keep ตรงนี้ไว้แล้วก็อยากให้เอา วัน ออดิชั่น ก่อนที่จะได้มาเป็น 24 คนอ่ะอยากให้เอาตรงนั้นมาใช้เหมือนเดิมเพราะว่าวันนั้นแบบ แนนเป็นคนมีเสน่ห์มากๆถ้าแนนปล่อยออกมา เราว่าแนนอยู่ถึง 12 คนสุดท้ายแน่นอน
ก็สำหรับบีมนะครับ บีมคิดว่าที่เพิ่งเวิร์กช็อปไปใช่ไหมของคุณครูโดนัท บีมคิดว่า มันไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ด้านดีหรือว่าด้านไม่ดี แต่ถ้าสิ่งนั้นมันทำให้เราอะโชว์ออกมาที่ดีอะ มันไม่ว่าจะเป็นดีหรือไม่ดีอะ มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอ อยากให้เก็บตรงนั้นไว้ แล้วก็เอาไปโชว์บนเวทีเท่านั้นแหละครับ
ขอบคุณค่ะ
พูด
ทำหมอนเขาเปื้อนนะ
ไม่มีอะไรเลยครับครู
เล่นกลเล่นกล
ก็ เห็นชัดสุดว่า แนนไม่กังวลแล้วอะจากแรกๆแนนแบบ โคตรขี้นอยอะแบบนิดนึงก็แบบเห็นเลยอะแต่นี้แบบกลายเป็นแบบให้กำลังใจคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ความมั่นใจมีแล้วแหละ ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันเพราะพรุ่งนี้ขอว่าตั้งแต่ sound check เลยก็ใส่ตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่ารู้ว่ามันจะมีปัญหาเหมือนกันว่าแบบ ตอน sound check จะไม่กล้าอะไรเงี้ยแล้วพอไปบิวตอนจริงมันจะแบบ มันจะไม่มาแค่นั้นแหละทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครูเห็นแนนตอนมาคืออยู่เฉยๆ ยังไม่พูดไม่อะไรเนี่ยสวยน่ารักมาก เป็นสาวที่สวย แต่พอพูดปั๊บเป็นป้า เป็นป้าแบบอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยหลงนู่นลืมนี่อะไรเงี้ย แล้วก็แบบมันหลุดไปเรื่อยๆอ่ะมันหลุดอะไร เบ้อบ้ามากเลยมันขัดกับลุคของแนนอ่ะหนูเข้าใจไหม มันขัดมากเลยลุคเราแบบสวยมากแล้วก็น่ารักอ่ะหวานเนี่ยเป็นผู้หญิงสวย ตอนเนี้ย คิดว่าเวทมนต์ที่แปะไว้หัวนอนว่าเลิกเว่นเวอร์เนี่ย น่าจะได้ผลนะ
ค่ะ
มันอยู่ที่เราไงอยู่ที่เราเราบอกว่าเลิกแล้วเราก็ไม่หลุดละ ใครพูดเลยมันก็นิ่งๆเราเนี่ยเราไม่ต้องขำไม่เลย ยิ้มแบบสวยๆอะค่ะ ยิ้มแบบผู้หญิงสวยๆเพราะเราเป็นคนสวย แล้วมั่นใจได้เลยว่าเราเป็นคนสวย
ค่ะ
เท่านั้นแหละเราจะดีหมดทุกอย่างแล้วทุกอย่างเดี๋ยวมันจะเข้ารูปเข้าร่างตอนนี้มันเข้ามาแล้ว มันเรากล้าที่จะปล่อยความเซ็กซี่ออกมาแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ดีใจ รายต่อไป